หมดเร็ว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 ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะตัวเลขมันไม่ขึ้นคืออะไร
ยืนยันอยู่ยืนยันอยู่
เร็วเร็วเร็ว
ค่ะทุกคน
ฮะ ตะกาเป็นไร
เอาหยุดเวลาหยุดเวลา
หยุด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  อะไรวะไปกี่แสนกี่ละเร็ว
ไหนอะมีพี่เด็กของพี่เขาที่ไม่มี
เร็ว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 ทุกคนต้องช่วยกัน
ทุกคน
ทุกคนกดเลยจะชอบอะไรชอบให้แหลกชอบชอบชอบ
ขวัญเสีย
เร็ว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 มีคอลลาเจนของอิงฟ้า
น้ำพริกราคาดีที่สุด
พี่ทำไมไม่พามาแล้ว
เที่ยวหน้าพามา กำลังเช็คคิวน้องถ่ายงานอยู่เร็วเร็วเร็วชาลอต ตอนนี้ชาลอตเป็นแค่หวัดใหญ่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล ไม่ต้องมาไปใกล้ๆนะทุกคนเร็วเร็วเร็วอันนี้มันขึ้นจริงใช่ไหม
ไม่แต่ว่ามันต้องดีเลย
เร็ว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 ทุกคนเร็วเร็ว
น้ำพริกอร่อยมาก
น้ำพริกยังไม่หมดเลยอ่ะยังไม่999เลย
เขาถามว่ามี
ทำไมมันเหลือเยอะจังวะอายคนครับ มีคนซื้อไหมมีคนซื้อไหม
มีเยอะมาก
เร็วๆทุกคนซื้อไปก่อนนะเก็บไปได้6 เดือนนะฮะซื้อไปจงซื้อไปแจกซื้อไปกิน
น้ำพุกว่าน้ำพริกไป 3,000 กระปุกแล้ว
น้ำพริกไป 3,000 กระปุกแล้ว
ขอน้ำขวดหนึ่งเร็วๆทุกคน
สองขวดสองขวด
เฮ้ย3,000ได้ไง
โมจิเท่าไหร่
โมจิ69 บาท
199
199คือ3กล่องโอเคลดให้นิดนึง เร็วๆโมจิโมจิโมจิมังกรทองนะครับของคุณก๊อฟนะฮะที่เป็น
450,000แล้ว
เร็วๆ
450,000แล้วค่ะ
โอ้มึงเร็วๆเอาให้บอส
เฮ้ยแตะ500,000
ค่ะ
ทำได้ไหมชาวแกรนด์ยูนิเวิร์ส อิงฟ้าชาลอตกชเบล ทุกคนน้องกงน้องกิฟของเขาเนี่ย ทุกคนทำให้ดูว่า500,000ทำได้ เพียวเพียวมี4ตัวเอาให้ได้500,000เร็วเร็วคนดูเท่าไหร่นะ
คนดู
มองไม่เห็นมาตาลาย
450,000ครับ
ขออีก50,000ขอคนละ2แชร์ซื้อของด้วยอย่ามัวแต่แชร์เร็ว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 ถ้าตัวเลขมันไม่ขึ้น
โอเคค่ะกดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะกดกดกดค่ะ
หมดไปแล้วกี่นาที
หมดไปแล้ว
2 นาทีกว่า
2 นาทีกว่าค่ะบอส
ทุกคนถ้าอยากให้ผมพาใหม่ไหมถ้าอยากให้มาใหม่นะฮะคุณต้องซื้อให้หมดนะฮะวันนี้มีอย่างละ5อัน6อันไปหาเอาเลยนะฮะมีมะม่วงฟรีซได้มีของกินส่วนมากหนักไปทางของกินทั้งหมดเร็วน้ำพริกอย่าให้พลาดทุกคนต้องกดและชำระ
น้ำพริกร้านแตกแล้ว
ร้านแต่โอ้ช่างมันเถอะ ร้านเดียวมันโอ้โห คนเมื่อกี้เขาได้ทั้ง4ล้านเร็ว
พี่วินวิลเลียมมาวันนี้
พี่วินมานี่ก่อนหยุดก่อนเร็วเร็วเร็วทุกคนเร็ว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 ทุกคนอย่า เร็ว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 ทุกคน
พี่วินมาบ้านหนูด้วย
ทุกคนผมจะนับนะเรานับพร้อมกันแล้วทุกคนกดน้ำพริกนะ5 4 3 2 1กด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 ใครกดขอให้รวยทุกคนเลย
ธุ
สาธุเร็วๆกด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 มีคนกดแถบสีเหลืองเท่าไหร่วะ
แบบสิบอสหาไป
ดูไม่เห็น
นู่นแล้วค่ะ
คนกำลังกดพร้อมกัน70,000 คน
70,000 คนค่ะบอส
70,000ออเดอร์หรือ70,000 คน
70,000คนกำลังดูตะกร้า
เร็วๆอย่ามัวแต่ดูดูทำไม
ดูทำไม
ดูทำไมมีอะไรก็ซื้อไปก่อนเธอพรุ่งนี้อยากเป็นข่าวอ่ะอยากเป็นข่าวเร็วเอาให้มันแบบปังๆหน่อยทำอะไรมันไม่เคย drop นะ
ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์ได้ไหมครับ
จะเป็นโรคประสาทตายเหลืออีก6 นาที ทุกคนเร็วๆประวัติศาสตร์ว่า
5 นาทีสุดท้าย
6 นาที
ไม่ถ้าถึง5 นาทีสุดท้ายถ้า
มึงหยุดเวลาแป๊บนึง
ผมอยากเห็นน้ำพริกเนี่ยที่ขายมาเป็นล้านกระปุกแล้วเนี่ยในไลฟ์นี้ในวันนี้นะครับ
มีอยู่ไม่เยอะหรอกจะหมดละ
ผมแบบ พี่ณวัฒน์คือไอดอลที่สุดของผมเลยในเรื่องธุรกิจ
หนูหยุดเวลา
ผมอยากขอต่อราคาไอดอลผมสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ต่อตอนนี้แล้วคนซื้อไปคนซื้อไปแล้วจะดูไหม
ไม่ดู
ไม่ดูเหรอ
ได้
หนูหยุดเวลาไว้แล้ว
ลดไปอีก20 บาทต่อกระป๋องนะไม่ไหวแล้วเหลือ259ใช่ไหมเหลือเท่าไหร่
เหลือ239
239บอสขาบอสบอส
เธอ239ปลาสลิดนะเว้ยไม่ใช่ปลาต้องโกนะฮะแล้วปลาสลิดแล้วไม่มีผงชูรสแล้วทั้งกระป๋องเป็นปลาสลิดแล้วมีออยทุกอย่างหน้าฝาอลูมิเนียมทุกอย่างเรียบร้อยสลัดน้ำมันออกหมดไปเริ่มกลับไป
กลับไปแล้วค่ะ
กด5 4 3 2 1กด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 
ใจดีเดี๋ยวรอราคา
เร็ว
ทุกคนจ๋าเร็วๆเลย
ตัวแรกไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคนอยาก
ก็รอราคาอยู่รอ239อยู่เดี๋ยว
บอสบอสอย่าเพิ่งทำร้ายตัวเองค่ะบอสบอสค่ะ
ไม่รักกันแล้วเหรอ
บอสบอส
ผมไม่ใช่บอส
ทุกคนกดตะกร้าหน่อยค่ะตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนจ๋ากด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 
มิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สช่วยเราไม่ได้เลย
ช่วยหน่อยค่ะช่วย
บอสไม่ได้เลยเหรอ
รีบเลยค่ะรีบกดเลย
รักษาหน้าไว้เร็วๆกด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 เอางี้ใครรักเจนนี่ขอคนละ1กระป๋องตอนนี้ทำให้เห็นสิว่ารักแถบสีเหลืองขึ้นเท่าไหร่คอยดูหน่อยเพราะมองไม่เห็น
ได้
กดกดกด
2,600 คน
2,000ขอ10,000ได้ไหมพร้อมๆกัน
60,000
60,000มาดูอะไรอ่ะมาดูของแต่ไม่ซื้อเดี๋ยวตีกันเลยเร็วเร็วเร็วกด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 
ราคาขึ้นแล้ว
เร็วทุกคนมันช้ามาก
ราคามาแล้ว239มาแล้ว
ราคามาแล้วทุกคนไปชำระ
ชำระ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 กดให้บอสค่ะกดให้บอสค่ะพวกเรากินกันทุกวันค่ะ
239มาแล้ว239
239มาแล้วจ้า
ทุกคนถ้า239มานะไม่ต้องคิดเยอะเลย
จ้า
มีอะไรก็ซื้อไปเลย
จ้า
ซื้อไปทุกรสชาติ5 4 3 2กดครับกดเร็วๆทุกคนทุกคนเอาให้เขาดูหน่อยยั่วยวนเขานิดนึงทุกคนมันยังห่างไกลมากเลยเธอทุกคนเร็วๆอย่าให้อายนะให้ครบ100เร็วๆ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 86แล้วเร็วทุกคนเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วทุกคนเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วทุกคนกดหน่อยช่วยหน่อยช่วยกันเอาเฮ้ยวันหลังมาด่าทีหลังแล้วมาขอยืมเงินได้ไม่ว่ากันแต่วันนี้ขออย่าเสียหน้าเร็วเร็ว เร็วมายืมเงินมาหลังที่บ้านมีเงินเยอะเร็วๆให้ยืมเร็วๆกดไปก่อนกดไปก่อนกดไปก่อน
กดไปก่อน
กดไปก่อนกดไปก่อน
กดไปก่อน
ทุกคนนานมากแล้วอย่าปล่อยให้กรรชัยกำเนิดพลอยลอยตัวเร็วเร็วเป้าหมายเราคือกรรชัย เร็ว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 ทุกคน239 บาททุกคนไม่มีเสียงพูดสิ
239 บาทนะคะตอนนี้บอสไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนวันนี้จัดที่ไหนเจนนี่ที่เดียวอย่าทำให้บอสขายขี้หน้าอย่าทำให้บอสขายขี้หน้าอย่าทำให้บอสขายขี้หน้า
โอ๊ย
กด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 
โอ๊ยโอ๊ย เอาเจนนี่บอกให้กดหน่อยดิ
ทุกคนช่วยกดบอสหน่อยนะคะกูเอา energy ไหนมาสู้เนี่ยนะ
กดเลยนะตอนนี้กดให้บอสเลยครับกดค่ะทุกคนอยากกดให้บอสตอนนี้เลยค่ะกดให้บอสตอนนี้นะคะ
มันจะร้อยมันยังห่างไกลมากเลย
ใช่ครับมันจะร้อยแล้วมันจะห่างไกล
อย่าทำให้บอสขายขี้หน้า
อย่าทำให้บอสขายขี้หน้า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 
อย่าทำให้บอสปวดขี้
เร็วตรงไหนทุกคนทำไมมันไม่พ้นหลัก7นาทีเร็วๆเข้า
เมื่อกี้
เร็ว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 ให้เขาให้
กดแล้วผมขอราคา
8 7เร็ว
ถ้าบอสไม่ถึง100 ล้านอ่ะมีแบบว่าวีนอ่ะ
โอ้เร็วเร็ว
เลย
story สีส้ม
ทุกคนเหลือ3 นาที
ทุกคนจ๋าเหลือ
ถ้าคืนนี้ไม่ถึง100 ล้านนะแกกลับไปไลฟ์จนถึงตี 5
มันไม่มีเวลาพรุ่งนี้จะมีประกวดชุดประจำชาติเร็วเร็วเร็ว
กดกดกด
เร็ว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 
กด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 
ทุกคนเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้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 
88แล้วครับ88แล้ว
88แล้วมันห่างเหลือเกินแล้วทุกคน
นี่น้ำพริกขายมาเป็นล้านกระปุกแล้วไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนนะครับอันนี้ต่อให้
เร็ว
เหลือ239 บาท
เร็วเอาไปเอาไปก่อนเอาไปเถอะเอาไปเถอะมีหมดทุกรสชาติกินได้เลยเอาข้าวมา
กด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 
อันนี้กินเปล่าๆได้เลยหนังไก่กรอบ
เวลา
เร็ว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 
ถ้าบอสอยากชนะต้องลดอะไรให้อีกตัวหนึ่งเร็ว
มาอีกตัวหนึ่ง
มีอะไรมีเฮ้ยสินค้าอะไรมีอะไรอีกที่มัน
มีโมจิครับ
โมจิ
ไม่แล้วน้ำพริก199ไม่ได้หรอ
โอ้ตอนแรกกูตายหา
ไม่แต่บอสชนะพี่หนุ่มนะ
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้
ของเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวดูของกันดิ มีเดี๋ยวมี3กระป๋องไม่รู้จะลดทำไมทุกคนเรารีบกดไปก่อน
นี่คนเขารวมใจกัน199อ่ะ
ถ้า199นี่ชนะเลยนะ
ชนะพี่หนุ่มกัน
อ่ะ199ขอเวลา
โอ้โห
หนุ่มเงินอ่ะหาเมื่อไหร่ก็หาได้แต่ชัยชนะเหนือแกเนี่ยมันยากมาก
พี่หนุ่มก็ยอมลดแบบว่าจะพันนะพี่
จะนัดเจอเมาส์กันอยู่พอดีอาทิตย์นี้
คืนนี้เวลานอนกูต้องตั้งกล้องเพราะน่าจะนอนแล้วแบบก
เร็วๆรอ2 นาทีเปลี่ยนราคา
ว้าวเหลือเก้า
ทุกคนช่วงรอจะไปซื้ออย่างอื่นรอก่อนไปกดสิมันจะช้าทำไมเร็วๆมันหยุดนิ่งเลยเร็ว
ทุกเวลามีก้าระหว่างรอน้ำพริกไปซื้ออย่างอื่น
มาอยู่แล้ว
ไปซื้ออย่างอื่นก่อนมาม่วงโมจิไปซื้อให้หมด
โมจิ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 ปักโมจิหน่อยดิ
โมจิ
ปักโมจิรอก่อนจะนับไหมนับเลยก็ได้นี่ไงรอก่อนรออย่าเพิ่งเดี๋ยวผิดกติกาครับเดี๋ยวผิดกติกาครับ เร็ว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 
มาแล้วครับ
น้ำพริก199มาแล้วน้ำพริกมาแล้ว199ค่ะ
ทุกคนจ๋าตอนนี้เหลืออีกแค่2นาที23วินาทีสุดท้ายกับน้ำพริก199บาทบอลไม่เคยโดนที่ไหนมาก่อนอย่าทำให้บอลหายขี้หน้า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 
เดี๋ยวใครเป็นคนชวนกันมา บอกว่าฉันจะ support บอสรับรองบอสต้องไม่อายใครแล้วดูที่อายคนกันทั้งโลก คืออะไรคืออะไร ไปเลยไปเลย
ก็แค่พี่หนุ่มกรรชัยคนเดียวบอสยอมไม่ได้เลย
เดี๋ยวชาวมิสแกรนด์เนี่ยดูสิแล้วตอนแรกก็ไม่ขยับทุกคนไปกดก่อน5 4 3กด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 ทุกคนไปกดน้ำพริกให้หมดแล้ว199กดให้หมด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 ตายห่าแล้วราคานี้ไม่รู้จะซื้อไปขายต่อก็ได้เร็ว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 อันนี้มันคือมันตายใช่ไหมหรือยังไง
มาแล้วมาแล้วกลับไป9ล้านแล้ว
เร็วเร็วทุกคนเร็ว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 ทุกคนเร็ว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 
ทุกคนเร็ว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 
ค่ะทุกคนค่ะทุกคนค่ะอย่าทำให้บอสอาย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 
โอ๊ย ทีนี้ก็ เยอะจังเร็วเร็วเอาแบตใส่ไปกี่ก้อนมาเร็ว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 ทุกคนทุกคนเร็วเร็วราคานี้ไม่มีแล้วชาตินี้และซื้อที่บ้านเจนนี่ มันสำคัญตรงนี้อร่อยมากทุกคนเร็ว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 ทุกคนจะได้ถึงแล้วเร็วเร็วเร็วจะต่อเวลาไหมเร็ว1 นาทีเร็วเร็ว1 เวลา1 นาที1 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 นาทีเร็วเร็ว เร็วทุกคนเอาเร็วเร็วอีก8 8 8 8 8เท่าไหร่วะอีก8 แสนแล้วไม่ได้อีก8 ล้านโอ้เยอะมาก ทุกคน8 ล้านได้ไหม ขอยืมก่อนกู้ก่อนเร็วเร็วกู้ก่อนเร็วอีก8 ล้านทุกคนทุกคนเร็ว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  อีก7 ล้าน 5ทุกคน
อร่อยมาก
อีก7 ล้าน 5อีก7 ล้าน 5ป้อนเมียมาดิเร็วเร็วอีก7 ล้าน
แล้วมึงดูทีมเวิร์กนะ
อีก7 ล้าน 5
หัวกูก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้
7 ล้าน 5ทุกคนทุกคนอีก6 ล้าน 5เร็วอีก6 ล้าน 5ทุกคนอีก6 ล้าน 5
ค่ะบอส
อีก6อีกเร็วเร็วเร็วอีก7 ล้านนับผิดแล้วเวียนหัวอีก7 ล้านอีก7 ล้านอีก7 ล้านนะขอนะ
ค่ะบอส
ขอเถอะแกนาฬิกาเอาไปซ่อมก่อนไป
เอาแบตหมดแบตหมดแบตหมดแล้วแบตหมด
เร็ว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 
ตอนนี้แบตหมดแล้วค่ะ
ทุกคนเร็วเร็ว
แบตหมดค่ะ
เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก6โอ้ย6 ล้าน 5 6 ล้าน 5 6 ล้าน 5ทุกคน6 ล้าน 5ช่วยหน้านวัดนิดนึงเถอะ เร็ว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 ทุกคนกดกดกดเอ้ยปักหมุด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 ที่หมุดไม่ปักอีกแล้ว199ทุกคน
นี่หนูไม่เคย
นะ
หนูไม่เคยเห็นผัวหนูกินน้ำพริกไปขนาดนี้
กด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 ก็มันใช้พลังงานเยอะขนาดนี้หิวตายอะทำแต่งานกดเร็ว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 เหลืออีกนิดเดียว ทุกคนเหลือ6ล้านนะ6ล้าน6ล้านน้ำพริกเหลือกี่ขวดเหลือกี่กระป๋อง เร็วเร็วทุกคนใครซื้อน้ำพริกตอนนี้นะ นอกจากว่าได้ของดีได้ของถูกซื้อในบ้านเจนนี่แล้วนะ ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ไปแล้วเนี่ย กินแล้วทำให้ชีวิตน่ะดีขึ้นทุกคน ร่ำรวยทุกคน เชนธนาจะกินก็ซื้อเร็วกดสิ ทำหาอะไรล่ะกินดิ กดกดกดไปขายต่อแล้วกดกดเยอะ แต่ยีเมียเนี่ยกดเลยเนี่ยลองไม่แกนปี2013เด็กเก่า ผมเซ็งให้เขา กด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 ทุกคนเร็ว
ถ้ายอด 95 ล้านเราจะเขาดาวให้บอส 2 นาทีสุดท้ายนะ
เร็วๆทุกคนทุกคน 95 ล้านแล้วเหลือ 2 นาทีนะ
กดสิครับ ผมกินจนท้องจะแตกอยู่แล้ว
กูเหนื่อยมากเลย ทุกคนเร็วๆเหลือเท่าไหร่น้ำพริกทำไมตำเยอะจังเลย ทุกคนเร็วๆช่วยหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็ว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 อีก300,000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 เร็ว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 อีก300,000ทุกคนอีก300,000
โมจิลดได้ไหมพี่ลูกค้าถาม
ลดไปเท่าไหร่ก็ลด
ผมไม่ยอมนะต้อง100 ล้านนะไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอมโมจิ
3 กล่องแล้ว99ครับ
เอาลดอีก
เท่าไหร่ครับ
เอาไปลดไปอีกกล่องละ10 บาทเหลือเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ199ลดฮะ
179
179
ไม่ได้150
เฮ้ย150
ขอ3 กล่อง150 บาททำได้ไหมครับ
ได้เอาละ เฮ้ย155เลขสวย155มาต่อเราต้องเอาให้หมดนะเร็ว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  เร็วจะเร็วทุกคนเร็วๆเดี๋ยวเขาจับเวลา2 นาทีสุดท้ายแล้วเร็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 ว
95แล้ว95แล้ว
95แล้วครับบอส
ที่นี่ทุกอย่างมีความยุติธรรมจับเวลาจริงจังหมดเลย นะทุกอย่างเป๊ะหมดเลยเร็ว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 ทุกคนเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันเราจะไป100 ล้านพร้อมกันเร็วทุกคนใครเห็น100 ล้านจากมือผมเนี่ยทุกคนนั้นจะร่ำรวยยิ่งขึ้น เร็วทุกคนเตรียมยกมือไหว้พร้อมกันเลย เร็วๆทุกคนทุกคนทุกคนเร็ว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 ใครเห็น100 ล้านเร็ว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 อีก3.5 ล้านเองทุกคนอีก4.5 ล้านจะจบแล้วเร็วโมจิจะมาแล้วเร็วรอ
บูมอย่าเพิ่งขึ้น
ปักหมุดปักหมุดปักหมุด
ปักแล้วปักแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็ว
ยัง
น้ำพริกยังไม่หมดน้ำพริกไปก่อนเร็วน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกบูมใจเย็นๆ
ได้ครับบอส
เอาแบตเตอรี่ออกก่อนเร็ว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 
ได้ครับบอส
ทุกคนเร็ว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 
ที่มือหนูได้แหละครับบอส
ทุกคนเร็วเร็วเหลืออีก4 ล้านอีก4 ล้านอีก4 ล้านทุกคน
ช่วยกดครับทุกคนช่วยกดที่
5 4 3 2 1เร็วกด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 ทุกคนเอาเนี่ยเอาให้หมดก่อนเร็วๆมันถูกมันได้เปล่าแล้ว
มาแล้วครับ
เอาเร็วๆโมจิ
ไหนโมจิ
ฮะ
ของไม่พามา
มาไม่มาไม่คิดขายอ่ะทุกคนโมจิมังกรทอง
โมจิ อีบูมจับเวลา
เร็วจับเร็ว
นาทีครับ
2 นาทีให้บอส
แล้วทุกคนโมจิเร็ว
ให้บอส1 นาที
พลังโมจิพลังโมจิพลังโมจิเร็วๆทุกคนพลังโมจิ
พลังโมจิ
โมจิมังกรทองของพี่ก๊อฟพี่ต๋ำพีดีนครสวรรค์
พี่นครศรีอยู่ตรงนี้
นครศรีอยู่ตรงนี้ และเขาเป็นคนอ่านข่าวไทยรัฐเร็วทุกคนเขาทำของอร่อยกดสิเฮ้ยเฮ้ยมันทำไมเงียบอะเร็วทุกคนไงกดสิกดเร็วๆเหลือสี่
กดเลยค่ะ
เหลือ4 ล้านเร็วเหลือ4 ล้านเร็วๆทุกคนกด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 เร็วเอาโมจิมาปักหมุดมายัง
ผมมีวิธี
โมจิมาแล้วปักหมุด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 โมจิเร็วๆ
รีบพูด
ถือ
อันนี้อีก3 ล้านอีก3 ล้าน
ไม่
อีก3 ล้าน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอาโมจิก่อนปักโมจิก่อน
ปักแล้วปักแล้ว
น้ำหอม
ปักโมจิก่อน
ปักแล้ว
นั่นโมจิเหรอ
โอ้ยกำลังปัก โอ้ย วอด
น้ำหอมพี่ตะวันมีสต็อกเท่าไหร่ครับ
น้ำหอมโอ้ยไม่เยอะหรอกนิดหน่อยเดี๋ยวเอาโมจิจะหมดแล้วเร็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 ว
โมจินี่แหละไป
ตัวแดงมันเร็ว
บอสจะเป็นลมแล้วมึงเรียก ambulance
ค่ะ
พี่เชนโทร ambulance ให้หน่อยค่ะ
โมจิกับน้ำพริกเนี่ยต่ำกว่าทุนแล้ว หักคอมมิชชั่นให้ TikTok ก็เจ๊งแล้วเอาไปเถอะเอาไปเถอะรีบๆเอาไปเลยรีบๆเอาไปเลยเร็ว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 
น้ำหอมมีถึง30,000ขวดไหม
ไม่ถึง มี1,000เดียวเองไง10,000เดียว เอาไหม
โมจิเนี่ย
น้ำเท่าไหร่แจกน้ำหอม
มึงหยุดเวลาก็
แจกน้ำหอมเอางี้
ไม่ต้องแจกไม่ต้องแจก
ไม่ขวดเราเท่าไหร่ไม่รู้ วันนี้เอาไปให้หมดเกลี้ยงเลย แต่ต้องซื้อออเดอร์อะไรเยอะๆขวดนะ เอาไป111 บาทกลับบ้าน มาจากฝรั่งเศสนะ
แล้วการเป็นเลขา
เร็ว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 
ถ้ากูเป็นเลขาพี่ณวัฒน์กูลาออกอ่ะ
เฮ้ยออกไม่ได้เงินเดือนเยอะ
111 บาททุกคนน้ำหอม
เดี๋ยวมีมาฉีด
เอามีมาฉีดครับมีมาฉีดเอามีมาฉีด
ไม่ที่มีมาฉีด
แกยอมไม่ได้เลย
มันอยู่ในกระเป๋าส่วนตัว
พี่หนุ่มคนเดียวอ่ะบอสยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้พี่หนุ่มพี่หนุ่มมึงไม่ยอมหรอกคอยดูสิ
แล้วปกติแล้วพี่ณวัฒน์
นี่เงินน่ะมีเยอะไม่ต้องห่วงหรอก
บอลล่ะ
เงินไม่ได้เดือดร้อน
บอส
อันนี้กลิ่นกู๊ดเวย์ใช่ไหมวะใช่อันนี้กู๊ดเวย์สำหรับผู้ชาย
เลยครับบอส
หอมมากเลยบอส
ถือ
ข้าว
ถือ
ครับบอส
แล้วก็มีลีโอลีโอจะบอกให้ เป็นกลิ่นบราซิลมากเลยลีโอเดจาเนโร
สุดยอดครับบอสหนูชอบมากค่ะ
สุดๆ
หอมมาก
ราคามายัง
หนูใช้ทุกวันครับบอส
แล้ว
โอ้โห
มาค่ะ 111 บาท
หอมมาก
111 บาทมาแล้วค่ะ
มาแล้วปักหมุดเลย อันเนี้ยถ้าใครไม่ซื้อเป็นคนผิดปกติ
ครับโอเค
เชิญ
งั้นเราจะถอยเวลาต่อแล้วนะคะ
ถ้าใครไม่ซื้อเป็นคนผิดปกติ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เชิญไปรับยา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋อราคามาแล้วนะหมอ
111 บาทมึงจะขายทำไม บ้าบอกว่านี่ก็บ้าต่อแล้วตอนจบใครรับผิดชอบ
ผมจะต่อ
เร็วเร็ว
ผมต่อ130
เอาเร็วอย่าให้บอสขายที่หน้าอย่าให้บอสขายที่หน้า
เร็วเร็วเร็ว
ขายที่หน้า
กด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 โอ้ย97แล้วเร็วเร็ว
น้ำหอมเลือกกินได้ครับมีหลายกลิ่นครับน้ำหอมเลือกไปเลยครับ111 บาท
111 บาททุกกลิ่นทุกคนซื้อทุกกลิ่นเชื่อผมสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
พี่นวัด มันช้าครับพี่
ลีโอพอแล้ว
ปล่อยแกเถอะกูจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
เร็ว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 กดกดกดเหลือ1 นาที
พี่ครับมัน
เหลือ1 นาทีกว่าเร็ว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 
มันยังไม่สะใจอ่ะ
เร็ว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 หอมมากหอมจริงหอมจังหอมจริงหอมจังเร็วเร็ว
จริงหอมจังค่ะทุกคนจ๋ารีบกดตะกร้าเลยนะคะตอนนี้นะคะ
ไอ้จริงๆมีอยู่ในกระเป๋าส่วนตัว
เขาจะรู้ตัว
สุดท้าย1 นาทีสุดท้าย
เขาจะรู้ตัวไหมว่าบริษัทเขามูลค่าเป็นแสนล้านนะ
ทันไหมเนี่ยดูก่อนสิทันไหมตายฮะ
เดียว
1.8 ล้านทุกคนเอาดินะถ้าไม่ช่วยผมนะจะเลิกทำนางงามเลย
อ่ะหนูซื้อต่อนะ
ไปอ่ะกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
เรารออยู่
กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
ธุรกิจ
เอาฮาเอามันกดตะกร้าเดี๋ยวนี้
ทุกคนไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องซื้อแล้วเกเรื่องทำนางงามเดี๋ยวเราทำ
เร็วเร็วเร็วทำไมอะคะเร็วเร็วทุกคนมันจะไม่ทันแล้วทุกคนคนละ4 กลิ่นเลยกลิ่นนี้ผมทำจากเมืองนอกหมดเลย
ผมถามคำเดียว
ฝรั่งเศส
วิตามินซี
ต้องถามแล้ว
เร็วไม่ต้องถามแล้วเร็วเร็ว
คุณจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
บอสจะเป็นลมแล้ว
ยังเร็ว
100 ล้านแล้วเหรอ
ยังขาด700,000
เราจะเขาดาว100 ล้านกับบอสค่ะ
แล้วทุกคนเร็วๆดีเร็วมันถูกมากซื้อไปเถอะซื้อเถอะซื้อเถอะซื้อเร็วเร็วเขาเกินเวลามันจะเป็นยังไงแล้วเร็วซื้อเร็วเอา
นับแต่หลังเขาดาวเขาดาว10
เร็วเร็ว
6 5
เร็ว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 โอ้โห
บอสขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณที่เกินแหลกลา
กูกลัวพี่ณวัฒน์พี่วินขอบคุณ
พี่วินขอบคุณขอบคุณขอบคุณยิวขอบคุณ
พี่หนูกลัวพี่ตายมากเลย
คนดูเท่าไหร่
480,000ค่ะ
บอกแล้วให้คนดู500,000ก็ไม่เชื่อ เฮ้ยเร็วๆใครกดรับไปชำระเร็ว1 นาทีสุดท้ายบอกเขาอีก1 นาทีไปเสียเขาโอเค
ทั้งหมด
จบแล้วเอามาคุณต้องเช็คบิลละ
มาค่ะ
มาขอถ่ายสวยๆนิดนึงทุกคนดูซิ มันเป็นประจักษ์พยานนะเนี่ยนะไม่ใช่เพราะบุญไม่ใช่เพราะความสามารถนะเป็นเพราะบุญวาสนามาร่วมกัน
นะครับ
มาโอ้โห ช่ำๆเลยนะฮะมองไม่เห็นแล้วตรงนี้แคบ เฮ้ยเหนื่อยทั้งหมดเท่าไหร่ ชนะหนุ่มนะปัญหาคือ
ใครมียาดมมา
เกือบไม่ตอนที่บอสบอกว่าจะเลิกทำนางงามแล้วตอนนี้มิสยูนิเวิร์สที่มารออยู่ในประเทศไทยตกใจกันทั้งประเทศเลยนะคือบินกันมาหมดแล้วอ่ะ
เร็วๆทุกคนอยากมาหาหนุ่มหมดเลยนะ
พี่วินโอ้โหพี่วินขอบคุณค่ะ
พี่วินส่งอะไรอ่ะ
โอ้ยคนดู500,000พอดีเลย
ขอบคุณนะที่ดันที่เกือบหนึ่งดันกันขึ้นมาถึง500,000
สุดมาก
บอสจ่ายหนูเยอะสุดเลย
ไม่มีปัญหาแต่ว่าชนะหนุ่มไหมไม่สนใจเรื่อง หนุ่มกี่บ้าน
60,000
ว้าว
70,000เท่าไหร่นะ
แล้ว
76,000
แล้วหนุ่มได้ยอดเงินได้ยอดเงินรวมเท่าไหร่ไม่ได้สนใจหรอก
19ค่ะ
19 ล้านของเราอะไม่ได้ว่ะ
20แล้ว
ไม่ได้อะ มันพอดีกันเลยอะ
บอสจ่ายเจนนี่3,800,000ค่ะ
เอามือถือมา
โอนเลยไหม
โอนเลย
เอาแน่นอนสิเอามือถือพี่มาโยนมา
ไม่ต้องลดบวกแวดด้วย
ไม่รู้ลืมไปจะให้โอนก็โอนเลย
เห็นทำงานขนาดนี้นะครับเกมมูลค่าภาษาแกเป็นแสนล้านนะครับ
คิดยังไง
ลูกน้องนี่เก่งจังทุกคนในขณะที่ผมกำลังจะโอนนะ
บอกมา
ไปทุกคนไปโอนเงินให้ผมเพิ่มอีกหน่อย โอเคไปโอน
ระหว่างแกรับโอนตัง3 ล้าน 8ให้เรานะครับกดยืนยันออเดอร์ให้เราหน่อยครับทุกคน
เอายอดเราไม่ถึงอ่ะอุ้ยไม่เอาชนะแพ้หนุ่มอ่ะเซ็งที่เบ็ดแน่ใจเหรอนะผิดป่ะไม่ผิดเหรอ
ไม่เดี๋ยวมันไหล
มันไหลมา
แต่ว่าในระหว่างที่บอสไหลพี่หนุ่มก็ไหลไปแล้วเหมือนกัน
โอ้ยใจหาย แม่งเอ้ยเกิดมาทำไมมีเราต้องมีมันนะ โอนเงิน
โอนเงินสบายสบายใจก็ไม่ได้
โอนเงิน
เอาเลขบัญชีได้หมด
บอสเท่าไหร่บอส3 ล้าน 8ครับ
ไม่เยอะไม่เยอะมีเงินอยู่ไม่เยอะ
บอส3 ล้าน 8ครับโอ้โคตรเดือดเดือดมาก
เอาได้หมด
เดือดมากแบบโอ้
ต้องไปจิ้มเลขที่บัญชีเองครับเป็นความลับฮะ จิ้มธนาคารให้ด้วยนะฮะ
เรา
แล้ว
พี่มีเงินเป็นหมื่นล้านเลยเหรอ
ไม่ถึงอันนี้มาใช้เล่นกด ATM
อันนี้บอกแวดเรียบร้อยนะพี่
-3เรียบร้อยคุณตังในบัญชีพี่บอส
โอเคไม่ถึงแล้วพอดีเลยเดี๋ยวให้หมดตัวละเสียบ19พอดีเมียเนี้ย
ได้เอา39ถ้วน
ไม่น่าเชื่อตังในบัญชี
เร็วๆทุกคน
8,000 กว่าล้าน
โน เดี๋ยวก็ ผมอยู่กับบริษัทหมด มันต้องเก็บไว้ที่อื่นบางสี อันนี้ไม่กด ATM กิน เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
มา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  เร็ว
โอ้โหแล้วแม่งโอนได้แค่2 ล้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้
โอเค
นะมันบังคับแน่เลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยได้สิ
ไม่เป็นไรครับ
มันต้องได้ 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 ไม่ได้ไม่สามารถทำได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
โอนได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับพี่มัด
ไม่ได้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 
โอ้โห2 ล้านเลยนะ
ต้องเปลี่ยนวงเงินต้องเปลี่ยนวงเงินเดี๋ยวต้องเปลี่ยนวงเงิน
โอเค
เอาไป2 ล้านก่อนตอนแรกนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเอาเป็นเปลี่ยนเป็นลิขสิทธิ์นางงามก็ได้ครับ
โอ้ยเดี๋ยวดึงมันต้องให้ดูหน้าอีก
ขอสินค้า
สินค้าต่อไปเดี๋ยวจัดการโอนให้
พี่นกไหม
ผมครับ
มาขอบคุณครับสุดยอดเลยอยู่ทางนี้
เสื้อ
เดี๋ยวจะโอนเสร็จก่อน
พี่นกเชิญค่ะ แบรนด์เสื้อลูกค้ารออยู่
มา
ดูปีกูยัง
อันนี้
เลี้ยงหลานแล้วขายของแล้วมาเป็นนางแบบให้อีก
โทรศัพท์